ได้อันนี้ก็ต้องเล่นได้แล้วใช่ไหม
Record ครับ3 2 1
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องแอสแซมแลอีกแล้วนะคะ โอเค วันนี้เราจะมารีวิวขนมในเซเว่น EP 2 นะคะ กล่องมันจะแบบสมบุกสมบัติหน่อยเห็นไหมเพราะว่าไปทำธุระแล้วก็ยัดมาในกระเป๋าสัมภาระที่แบบหนาแน่นเพื่อแบบว่าเห็นปุ๊บแล้วรู้สึกว่าต้องมาเล่นให้ได้เลยอย่างเงี้ย
ผ่านไปทำธุระแล้วผ่านมา
ก็เลยมาเล่น2กล่องนะคะ
คือซื้อแล้วอดใจไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อดใจไว้มาถ่ายเลย
ใจ
เดี๋ยวเราจะทำอันนี้ก่อนมันคือ
มันคืออะไร
Choco Pop ไมซูขนมแบบว่าให้เราอีกแล้วอ่ะ ให้เราแบบว่าทำตามขั้นตอนอีก
ว่าทำไมมันดูยุ่งยากจังเลยอะ
ใช่มันดูยุ่งยากมาก
โอเล
แกะง่ายมากเพราะว่าเรา
แอบแกเหรอ
ไม่ได้แอบแกะเลยมันเยินอะสภาพมันเยินอุ้ยเจมส์เฮ้ยเขาบอกว่ามันมี12แบบนะ
อุ้ย แบบมันสุ่มมาให้เราอีกแล้วอ่ะ
ใช่สุ่มมาอุ้ยเราได้อูฐ camel คืออูฐเราต้องทำให้เป็นรูปอูฐกับรูปหัวใจน่ารักมาก
มันจะออกมาเป็นยังไงวะ
เป็นไม้อะคงเป็นช็อกโกแลตแบบไม้อะ เราก็จะแกะกันเลยนะคะ
อ๋อ กินมันเหรอ
แป้นพิมพ์มันกับไม้เสียบไม้หนีบค่ะทุกคนเอาไว้หนีบอย่างเงี้ยกรุบกรุบกรุบแล้วเราก็ได้นี่มานะคะเป็น white chocolate กับช็อกโกแลตน่าจะใช่ สำหรับบีบลงไปอันนี้คือเม็ดที่เราจะต้องทำให้เป็นรูปอูฐเราจะต้องแกะอันนี้ก่อนรับเชฟ เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ลูกบอลนี้นะคะใส่ลงไปในถ้วยก่อน นี่มันอยู่ในถ้วยแล้วตอนแรกก็คือเราอ่ะจะเอาลูกบอลพวกเนี้ยเรียงใส่แป้นอ่ะให้เป็นรูปอูฐก่อนนี่ไง
คือลูกอะไรอะกลมๆมันเป็นอะไร
กินดิ
มันเป็นลูกอมเปรี้ยวๆเว้ย
ซ่าๆเหรอ
อืม
นี่ไงมันหนีบได้แบบนี้เลยเห็นไหมมันหนีบได้แบบนี้เลยโอเคตอนนี้เรา กำลังใส่เม็ดมันลงไปแล้วนะฮะ
มันเป็นรูปอะไรนะ
เป็นรูปอูฐ
อ๋อ
อุ้ยเจมส์สนุกนะ
จริงเหรอ
จริง
ยังเล่นไม่ถึงไหนแล้วไอ้เอาชอบบอกว่าสนุกละ
หลอกเหรอหลอกว่าสนุกมันสนุกจริงๆเนี่ยแต่ว่ามันต้องใช้สมาธิหน่อยนะเราเริ่มจากการที่เราจะใส่ไอ้พวก
ใช่
ส่วนนี้ลงไปก่อนขาอูฐ ขาอูฐ ทีนี้เราจะไล่สีส้มลงมาเลยตรงนี้
มันเล็กนะ
มันเล็กมาก
ถ้าเป็นเด็กเล่นก็คือไม่เสร็จอะกินหมดเชื่อดิ
ใช่อันนี้ก็เหมือนเดิมเราซื้อมาจากเชลฟ์ของเล่นน่ะเชลฟ์ขนมในเซเว่นน่ะ
เออมันแต่ละสาขามันมีของเล่นไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่มันมีไม่เหมือนกันแล้วเราก็ดีใจมากที่เราเห็นว่ามันแบบเฮ้ยเซเว่นนี้มันมีของแปลกโอ้ย แอบยากนะ
แอบไม่สนุกละเห็นไหม
สนุกมันยากนิดหน่อย
ยังมีหัวใจอยู่นะ
ใช่ไหมใช่หัวใจไหมอีกรูปหนึ่งเป็นหัวใจไหมมือ อันนี้เราไม่ทำตามมันนี่เลยนะเนี่ยเขาเรียกอะไรคู่มือเราทิ้งนี่คู่มืออยู่นี่เราทิ้งคู่มือเลย
เราเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เราเก่งมากเราก็เลยไม่ใช้แล้ว
แอลรู้สึกยังไงที่คลิปแบบว่า300,000วิวแล้วคนติดตาม30,000แล้วตอนเนี้ยแบบรวดเร็วดังแล้วไม่ไหว
ไม่คิดว่ามันจะถึงแสนวิวเลยนะนั่นนะไอเจมคิดหรอว่าจะถึงอะ
คิดแต่แอลเกือบไม่ยอมลงแล้วลงเหอะลงเหอะพี่อาร์มบอกพี่ดิวก็บอกให้ลงไอแอลไม่ยอมลงแล้ว
ไม่ลงเด็ดขาดด้วยโอ้ย
เนี่ย เสร็จแล้วเหรอ
เผลอแป๊บเดียวเสร็จแล้วอูด
<laughs> เผลอแป๊บเดียว
เออมันเพลินอะ
ใช้คำว่าเผลอแป๊บเดียวเอาหัวใจก่อนจะได้ใส่พร้อมกันจะได้แห้งพร้อมกัน
จริง โอ้ ยไม่ทำไม่ได้เหรอหัวใจเราดีใจมากเลยนะที่เมื่อตอนคลิปที่แล้วอะซูชิอะมีคน
ซื้อมาเล่นตาม
ใช่ไปซื้อมาเล่นตาม
เวลาใครเล่นอะไรตามไอแอลก็มาบอกกันได้นะไอแอลดูมีความสุขมากเลยเวลาอ่าน
ใช่ เรามีเพจแล้วทุกคนสามารถไปเข้าไปพูดคุยกันได้นะเราสร้างเพจได้แล้ว
ชื่อเพจว่า
แอลแซงแรง
แบบว่าแม่บ้านแม่เรือนอยู่นะ
จริงเหรอทำแบบเนี้ยนะ
ใช่
ต้องใช้สมาธินะจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อไหมว่าตอนนี้ง่วงมากถึง
ใช่ ไม่เชื่อหรอกไอแอลดูสดใส
อ๋อเสร็จแล้วคือดอกไม้ไม่ใช่หัวใจเขาเขียนอยู่เนี่ยว่า
จริงเหรอ
flower
อ้าวเพิ่งอ่านครับ
โอเคเราจะมาตัดอันนี้ใส่นะฮะเรียบร้อยตัดเสร็จแล้ว2อันแล้วก็จะมาบีบใส่ไปแล้วนะ
ไม่รู้ว่ามันต้องไม่ต้องก็ได้
นี่เหรอ
อ่ะพอ
โอ้ยเจม
วางไม้ไปเลยไม่ต้องเกลี่ย
แย่แล้วแย่แล้วทำไงดีดอกไม้ไม่เป็นดอกไม้แล้ว เจม
ไม่
อย่างนี้เหรอให้วางอย่างนี้ลงไปเลยเหรอ
วางไปเลย แล้วก็เอาสีดำโปะเข้าไปเป็นไอ้ double หรือว่าไอเอลจะเอาอย่างเดียว
เอาขาวอย่างเดียวขาวก็อยู่ส่วนขาวดำก็อยู่ส่วนดำไปเลยได้ไหม อุ้ยให้เยอะมากร้านนี้แบบจุใจ
พอเดี๋ยวมันจะนูน
ให้หมดเลยให้หมดเลยทำไมอ่ะให้หมดเลยอ่ะ
<laughs> มันจะเป็นนูนออกมาอย่างนี้ไง
บัตรอย่างนี้ก็ไม่ได้อ่ะโอเค
เฮ้ย ย้ำไปก่อน
ต่อไปนี้นะฮะ ว้าวเจม
ใส่มาข้างในด้วยดิ
หมดแล้ว
หมด
ทำไงดี ไม่พอเจมใส่ไม้ลงไปก่อน
<laughs>
งี้ได้ไหม แย่แล้วแย่แล้วเจม
ไอเอลบีบเย้อะ
หมดแล ว หมดแล้วอ่ะทุกคนอันนี้มันไม่พอ
แล้วสิ มันพอแหละไอเอลบีบแบบว่า
โอเคแล้วก็สีขาว
ผสมอ่ะ
หรือเขาให้ใส่ในอีกอัน
ไม่
อร่อย
จริงเหรอ <laughs> แอบกินเฉยเลย
เอ้ยได้เอ้ยมันดีขึ้นไอเจมันดีขึ้น
เฮ้ย ว้า
ว้าวมันสวยอะเจม
ว อุ้ยงานอาร์ต
เสร็จแล้วอันหนึ่งเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นก่อน
เอาไปแช่ช่องมา
มาแล้วมาแล้วต่อไปก็คือเยลลี่ นี่คือเยลลี่นะฮะมันคือ My Gummy Ocean World เกี่ยวกับใต้ท้องทะเลนะฮะเราจะมาแกะกันดูว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้าง อุ้ยเหมือนซองไอ้นี่เลยต้องปรุงมาม่า
อ๋อ
มันก็จะมีซองมาม่าเยอะมากอ่ะนี่คือเราได้ซองนี้มา3ซองน่าจะเป็นผงเยลลี่ที่ต้องเอาไปผสมน้ำแล้วจะให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเซ็ตตัวขึ้นมา
อืม
แล้วก็ได้เหมือนเดิมได้ถาดนี้มาเป็นพิมพ์เหมือนเดิมอุ้ยมีรูปม้าน้ำเพนกวินปลาฉลามปูปลาแล้วก็ปลาหมึกน่ารักมากก็มีอันนี้นะฮะไม้ส้ม
โอ้ โอ้ยน่ารักว่ะ ซ่อม
และอันนี้ก็มีผงเหมือนไข่ปลา แล้วก็ที่เช็ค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 อันนี้เราจะทำตามคู่มือนะเพราะว่ามันดูแบบเราไม่เข้าใจอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือน้ำดื่มอุณหภูมิ30องศา
ดูแบบต้อง
มาซะเย็นเลย
<laughs> มาสัก
<laughs> ทีนี้เราก็มีกรรไกรกับอันนี้แล้วเขาบอกว่าตัดมุมสามเหลี่ยมออกจากถาดก็คือมุมนี้นะคะตัดมุมสามเหลี่ยมออก โอเค
ตัดทำไมวะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เรียบร้อยตัดออกเสร็จแล้วเขาบอกว่าตัดซองเยลลี่ด้านบนตัดออกเลยนำหลุมน้ำสามเหลี่ยมตวงน้ำให้พอดีเทลงไป3ครั้ง
อ๋อ
อ๋อเอาไว้ตักน้ำโอเคเราจะตวงน้ำอันนี้3ถ้วยตวง1 2 3
อีกสักนิดนึงอ่ะมันไอเอลตักไม่เต็ม
ไม่เขาบอกว่าแค่ 3อ่ะ
ไอเอลตักไม่เต็มเขาอ่ะ
ก็มันตักได้แค่นี้ฮะจะให้ทำไงอ่ะอีกอันนึง
อ่ะอ๋อ
แล้วเขาบอกว่าให้ใช้อันนี้คนค่ะคนประมาณ1นาทีให้เข้ากันโอ้เจมนานเลย
1 นาทีเลยเหรอกอผัก
อุ้ยหอมมากอะเจม
จริงเหรอเฮ้ยกลิ่นเยลลี่เลย
ดม แล้วก็เทใส่แม่พิมพ์ได้เลยอ่ะคุณ
จริงเหรอ
ทำแค่นี้เองจริงๆ
แล้วมันจะออกมาเป็นสีอะไรวะสีอะไรนะลองเอาออกมาให้ดูดิ
สีชมพู
ว้าย
เปิดเลยเจม
เดี๋ยวไปเอาทิชชู่มาให้
<laughs> อุ้ยหอมมากเข้ากันแล้วอ่ะเขาบอกว่าให้เทใส่แม่พิมพ์ได้เลยโอเคมันเปิดลงไปในน้องปลาฉลามเราจะเทใส่น้องเราจะผสมแล้วกันไม่เอาแค่สีชมพูเอาให้มีสีเหลืองด้วยมีอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
อ่า
แล้วก็ขอเตาะเตาะเตาะอันไหนคือมีสีชมพูเราก็จะลงสีชมพูไปก่อนอันปลาหมึกไหมนี่เหยาะลงไปใส่น้องปลาหมึก
ให้
น้องปลาหมึกแล้วเราก็ต่อมัน
อ่ะ
ต่อไปสีเหลืองนะคะคุณเจมเขาก็ผสมให้แล้วเราก็มีหน้าที่คนอย่างเดียว คนให้มันเข้ากันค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 น คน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 
เป็นรสอื่นไหมวะลองดมดิ
สับปะรด
จริงเหรอ
ดม
เฮ้ย
พอมั้งพอไหม โอเคเราจะมาเหยาะใส่น้องอุ้ยลื่นไหล นี่ใส่น้องเพนกวินไปแล้วแล้วก็ใส่หอยด้วย ปูดิไม่ใช่หอยอุ้ย ลงไปแล้วเราจะใส่แบ่งให้ปลาฉลามด้วยนิดนึงสีเหลืองเห็นไหมเนี่ย ปาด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 
มันจะเป็นอะไรนะถ้าเดียงผสมเหลือง
เป็นพลันเย่ ต่อไปสีสุดท้ายแล้วนะคะก็คือสีฟ้า
คนคนแล้วเอาคนดีๆติดเลอะหมดแล้ว
เราขี้เกียจแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็เปิดมืออีก
เปิดแล้วเนี่ย
โอ้โหอ่ะ
นี่ค่ะมันเหนียวอ่ะมันหวานไงเป็นขนมมาเนาะเทใส่น้องมะน้ำแล้วอันนี้ไม่ค่อยร่วนเท่าไหร่แอลทำไม่ค่อยดีเพราะว่าแอลขี้เกียจแหละ แล้วก็ใส่น้องปลานิโม่นะคะมาเรามาใส่ท็อปปิ้งกันนะคะ เราใส่ลงไปแบบนี้เลยการใส่ไปที่ตูดอะไม่ใส่ไปในตัวมันจริงๆมันอาจจะต้องใส่ในตัวมันหรือเปล่าเจม
ใส่อย่างนี้ก็ได้ ด้านหลังเยลลี่แต่ละชิ้น
นี่โอ้ยมันเป็นสีฟ้า เย่
มันคือของกินใช่ไหม
ใช่มันคือของกินเหมือนของกินไหมพี่จอนเย้เสร็จแล้ว ไปใส่ตู้เย็น
แล้วก็ไปหยิบอันนั้นมา
ได้
ไม่ใช่
กลับมาแล้วชาดาเอาโชว์ข้างหลังก่อนนี่นะคะคืออูฐกับ flower เราจะทำการงัดออกมาจากแป้นเลยนะ
งั้นเลย
โอ้
ครู
ย เป็นอูฐไหม
เป็นเห็นลางๆเฮ้ยเป็นอูฐเป็นอูฐ
เป็นอูฐอยู่ไหมโอ้ยประสบความสำเร็จ
ดอกไม้อะดูดอกไม้ดูดอกไม้
ดูดอกไม้ดูดอกไม้ เฮ้ยแล้วเราแช่ตู้เย็นแค่แป๊บเดียวเองนะเจมส์
เออ
อ่ะไอเจมส์ชิม
เดี๋ยวไอเจมส์ชิมให้สองอันนะครับ
ให้เจมส์ชิมทั้งสองอันเลยนะฮะ
นี่นะครับ
ประสบความสำเร็จอยู่นะ
กินไว้ก่อนนะ
อร่อยไหม
โหโคตรหวาน
จริงเหรอเอาช็อกโกแลตดีกว่า อร่อยไหมล่ะ
หวานเกินไอเจมส์เป็นคนไม่ชอบหวาน
เหรอเฮ้ยจอนน่าจะชอบนะ โอเคเจมส์ชิมแล้วเจมส์บอกว่าหวานเราจะมาให้คนที่กินหวานที่สุดในออฟฟิศเรากินนะคะว่าจะหวานจอนชิมให้หน่อย
มันคือขนมช็อกโกแลตเหรอ
นั่นคือขนมที่น้องทำเอง กินได้ไหมหรือหวานไป
อร่อย
เห็นไหมพี่จอนเอาชิมอันนี้ด้วย
พี่จอนชอบกินหวาน
อร่อยเลย
พี่จอนคือคนติดหวาน
อ่ะ
อุ้ยอันนี้อร่อย
พี่จอนเป็นผู้ชายหวานหวานพี่จ
<laughs>
อันนี้อร่อยจริง
อนกินขนมเด็กได้อะโดยที่แบบว่าอร่อย
ผมไม่เอาทั้งหมดเลย
ใช่พี่จอนเป็นคนหวานนี่หนูทำให้พี่จอนเลยงั้นอะ
เฮ้ยกินกับด้านนี้ดีกว่า
ชิมอ่ะ
ด้านนี้น่ากลัว
มันเป็นรูเหรอ
มันเป็นรูอ่ะ
ไอพี่จอนกลัวรู
พี่จอนกลัวรู
กลัวรูอ่ะ
มันเป็นรูปอูฐนะพี่จอน
เป็นรูปอูฐนะ
จริงเหรอไอ้อูดเหรอ
นี่ไงหัวอูฐขาอูฐขาอูฐแล้วก็ตัวอูฐ พี่จอนกัดเยอะด้วย
เออโคตรหวานพี่จอนไม่หวานเหรอ
ฟินเหรอ
ชุ่มฉ่ำ
เห็นไหมพี่จอนเป็นคนติดหวานจริงๆโอเค
อร่อย
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จมีคนบ้อกว่าอร่อยก็คือประสบความ
เย
ขอบคุณพี่จอนด้วยครับ
สำเร็จ ขอบคุณพี่จอนด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเอาเยลลี่มา ให้ชิมอีกอันนึง
ยังไม่
โอเคต่อไปเป็นเยลลี่นะคะ นี่นะ เยลลี่ของเรารูปร่างหน้าตาอันนี้คือด้านหลังของน้องแต่อันนี้คือด้านหน้าของน้อง
อุ้ย
โอเค เราจะมาแกะกันแล้วนะ
แกเลย
เริ่มจากปลาฉลามก่อนโอ้ยเห็นหรือเปล่า
เห็นเห็น
โอ้ยเจมส์ โอ้ ปลาฉลาม ดูปลาฉลามดิ เฮ้ยน่ารักอาเจมส์กินได้
มันต้องหวานอีกแน่นอนเลย
ใช่แล้วต่อไปเป็นน้องเพนกวินอุ้ยมันน่ารักมากไอเจมส์ มันน่ารักมากมันคือเพนกวินที่ถือหัวใจอยู่เห็นไหม ไอเจมส์หน้าตามันดูดีหน้าตามันดูดีหมดเลยไม่ได้ล้อเล่นอันนี้คือของจริง เดี๋ยวดูอันนี้
กลัว
ปูก็น่ารักจะแกะยังไงครับเนี่ย อ้ายปลาหมึกอุ้ยปลาหมึกน่ารักมากน่ารักไหม
ตัวอ้วนเจิน
ใช่ปลาหมึกตัวอ้วนมาก
เอามือเลี้ยวแล้ว
โอเลต่อไปอีกสองตัวเท่านั้นก็คือม้าน้ำกับปลานิโม โอ้ ม้าน้ำก็เป็นม้าน้ำเห็นไหมมันคือเยลลี่นะทุกคนไอเจมจะต้องเลือกหนึ่งตัวเพื่อกิน
จริงเหรอ ไอแอลอ่ะ
ไม่กินก็ทำให้คนอื่นกิน
<laughs>
อุ้ยปลาหางขาดอ่ะไม่ประสบความสำเร็จ้
โอ ย
ปลาหางขาดนะครับ โอเคต่อไปไปส่วนของขั้นตอนการชิมไอเจมบอกว่าจะชิมปลาฉลาม อันนี้ฮะปลาฉลาม
มันต้องหวานแน่นอนเลยเมื่อกี้ก็หวาน
มันต้องหวานยังไงก็หวานกินไม่ได้ก็คายทิ้ง เป็นยังไง
หวาน
หวานอย่างเดียวมันไม่เปรี้ยวเลยเหรอเปรี้ยวไหม
เปรี้ยว เปรี้ยวเหมือนเยลลี่แต่มันหวาน
หวานโอเคสุดท้ายแล้วขนมพวกนี้ก็คือติดหวานมากนะคะเหมือนขนมแบบเด็กๆชอบกินน่ะ
อืม
ค่ะโอเคนะคะวันนี้เราก็มารีวิวขนมในเซเว่น EP 2 ของเล่นกินได้ EP
เออของเล่นกินได้ราคากี่บาท
2 โอเค ราคากล่องละ20 บาทเอง
20 บาทมันอีกแล้วเหรอ
ใช่ทุกกล่องราคา20 บาทหมดเลย
นี่มันสนุกนะนี่
ใช่มีคนบอกว่าให้เราเล่นนะเนี่ยจาจาโฮม
คืออะไรวะ
ของเล่นญี่ปุ่นที่เป็นแบบคล้ายๆแบบนี้แต่เป็นของญี่ปุ่นเราอยากเล่นมากนะจริงๆแล้วอะแบบปั้นอะอะไรเงี้ยเอ้ยเดี๋ยวเรามีของเล่นแบบปั้นมาด้วยจริงๆแล้วของกินแบบปั้นแอร์ spoil โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นี่แอบ spoil
Subscribe ให้ด้วยแล้วก็มีเพจแล้วติดตามเพจด้วยนะคะ ขอบคุณ 30,000 Subscribe แล้วก็ 300,000 วิว ที่ได้รับมา
ขอบ ใช่ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ
ใช่ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบจริงๆค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนกับ ว้าวไม่ได้ตั้งชื่อแล้วก็ไม่ได้ให้คะแนนให้10
อุ้ย ไม่ได้ตั้งชื่อ
เต็มเพราะว่า
ไม่เอาหักหวานหนึ่งแต้ม
ไม่ได้เป็นคนให้เจไม่ใช่คนให้โอเคให้คะแนน10
<laughs> เอา
เต็มนะคะแล้วก็ตั้งชื่อว่าอะไรดี เจมตั้งให้นะ
น้องอะไร น้องอูดไง
ลาไปก่อนกับน้องอูกับน้องเราปานะคะอุ้ยหาเหว บายบุยบายบุย บุช